สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 3 มกราคม ปีพ.ศ. 2566 ไผ่ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ กระถางนี้จะเป็นไผ่น้ำเต้าทองแคระ พอดีทางน้องที่อยู่จังหวัด ระยองนะครับอำเภอปลวกแดง ได้ติดต่อเข้ามานะครับ สนใจไผ่น้ำเต้าทองแคระ วันนี้ทางสวนก็จะทำการแพ็คจัดส่งนะครับ สำหรับต้นนี้ก็แทงหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ บาง ต้นก็จะตัดสั้นถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ สำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระเวลาเรานำไปปลูกนะครับ ไผ่ชนิดนี้ค่อนข้างที่จะชอบแสงแดด บางครั้งเวลาเขาแทงหน่อนะครับ หน่อเขาจะยืดคือเหมือนกับว่าลำปล้องเขาอะนะครับ มันจะยืดบ้างในบางลำนะครับ ทีนี้ เมื่อมันยืดนะครับ เพื่อที่จะรักษาฟอร์มเขาเราก็ต้องทยอยตัดแต่งเขา นะครับ แล้วความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราปลูกไผ่น้ำเต้าทองแคระในที่ร่มนะครับ คือไม่ค่อยได้รับแสงแดดเนี่ย หน่อใหม่หรือว่าลำใหม่ของเขาเนี่ยมันจะยืดนะครับ มันจะไม่ค่อยถี่ รวมทั้งกรณีที่เราใส่ปุ๋ยดูแล หรือว่าดินมันสมบูรณ์เกินไปนะครับ จากที่ทางสวนปลูกมาก็จะเจอว่ามันจะมีข้อที่มันจะยืดนะครับ หรือลำที่มันยืดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคอยดูแลให้เขาได้รับแสงแดด พอสมควรนะครับสำหรับไผ่ชนิดนี้ สำหรับไผ่น้ำเต้าทองแคระจะเป็นที่นิยมนะครับ ในการนำมาทำ เป็นบอนไซนะครับ หรือว่าไผ่กระถาง รวมทั้ง เป็นการปลูกด้วยความเชื่อของผู้ที่ ชื่นชอบในการปลูกไผ่นะครับ ว่าเป็นไผ่มงคล